อะไรอ่ะ ออสการ์อะไร เอ้า มันเป็นอะไรลูก ดูดิ มันคืออะไร ฮะ มันเป็นอะไร
คืออะไร
กินได้ไหม กินได้ไหม เฮ้ย ไม่ใช่ โอ้ เข้าปากทำไมเนี่ย
ไม่ได้
มันยังกินไม่ได้ มันยังไม่สุก ไม่
ไม่
อันตราย
อันตรายไหม มานั่งนี่ มา
หมู หมู หมู
เอาก้ามานั่งนี่
หมู
ตรงนั้นไม่ต้องยุบเยอะมานี่
เดี๋ยวเราจะย่างหมู
มา
หมูกาย
หมูตาย หมูมันก็ตายแล้วดิลูก
ก็ไงออสการ์เห็นหมู
ไหน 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 ไหนดูดิ เฮ้ย หมูจริงๆด้วย หมูจริงๆ QR code หมู
หมูอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อุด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 วันนี้ออสการ์กินหมูใช่ไหม
ใช่กินหมูกาย
กินหมูกาย อร่อยไหม
อร่อย
โอเคดิ
โอเค
โอเคไหม
โอเค
โอเค เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมไหม
เยี่ยมเยี่ยม
โอเค